ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเป็นชุดไขปลาวาฬ ขัดเงาโลหะนะครับ เช่น เหล็กอลูมิเนียมแล้วก็สแตนเลสนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไขปลาวาฬสีฟ้านะครับ ตัวนี้ขนาด 450 กรัมนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวดูดสำหรับลูกหมู 4 นิ้วนะฮะจะมีเกลียวด้านในครับ อาจจะสะดวกในการใส่ล้อผ้านะครับในการเปลี่ยน ตัวนี้เป็นล้อสกอตไบรท์นะครับ ตัวนี้เป็นล้อสกอตไบรท์ขนาด 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้สามารถใช้กับลูกหมูได้เลยนะครับ ตัวนี้จะมีคุณสมบัติในการ ทำความสะอาดผิวนะครับ ตัวนี้สามารถเข้าตามซอกตามมุมได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ล้อผ้ายีนนะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัวขัด หลังจาก ตัวล้อสกอตไบรท์นะครับ ตัวนี้ขนาด 4 นิ้วสามารถใส่ลูกหมูได้เหมือนกันนะฮะ ในกรณีที่เราไม่ใช้ หัวดูดนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อ ผ้าดิบนะครับ ขนาด 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้สามารถ ใส่กับลูกหมู 4 นิ้วได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเอาไว้สำหรับการใช้งานในการถอด เปลี่ยนล้อผ้านะครับ ได้สะดวกนะครับ ชุดนี้ราคารวมส่งอยู่ที่ 390 บาทนะครับ ราคานี้สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สนใจติดต่อโทร 0616546422 ขอบคุณมากครับ